ุดนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อผ้าลีนินปผสมฝ้ายนะงานนะคะพี่จะเป็นคออมแบบนี้นะคะพี่และตรงนี้ปักลายนะสวยมากๆค่ะเป็นลายจักรยานแบบนี้สวยมากๆเลยส่วนชายเสื้อนะคะพี่ก็แต่งลูกไม้เนื้อไม่คันนะไม่ต้องกลัวเลยเนื้อไม่สักนะแขนใส่สบายนะคะพี่เป็นแขนในตัวนะแล้วก็แต่งลูกไม้แบบนี้ค่ะส่วนด้านหลังนะคะพี่จะพิมพ์จะเป็นผ้าเรียบๆแบบนี้ ผ้านีนผสมฟ้ายนะคะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะคะพี่ตอนนี้ผ้าจะไม่มีซับในนะสน้านหน้านะคะพี่ปักลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะพี่50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่29้านิ้วค่ะพี่แนะนําอกตั้งแต่38ขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยเป็นฟิลใส่สบายๆนะตัวนี้เป็นฟรีไซส์มีไซส์เดียวค่ะพี่จะให้โปรพิเศษพี่รุ่นนี้นะคะพี่ให้แค่17 5เดห้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่17 5งห้างนสวยมากๆพี่ ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจเราไล์อยู่กับแสงคะ่ะพี่สีอันไีออนนี้เข้มกว่าในกล้องหรือที่แสงแล้าอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยเพ่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสําคัญอย่าลืมจํารหัสให้ได้นะคะพี่ถ้ารับตัวนี้นะคะพี่รหัสนี้จะมีสีเดียวนะคะสีนี้จะขอเรียกสีแดงเป็นแดงเลือดหมูนะปักลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ ให้พี่แค่175เท่านั้นค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกิัวก็ไม่บอกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าดีมากๆลูกค้าคุ้มเลยค่ะพี่ลินนนผสมฝ้ายงานปักสวยๆแบบนี้ค่ะให้พี่แค่175เท่านั้นถ้ารับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ตัวนี้นะสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ให้พี่แค่175เท่านั้นผ้าดีและคุ้มมากๆค่ะพี่ตัวนี้